เอาแล้วครับ อยู่กับแอดมินรีชาร์ปครับ เอฟ ซี แอดมินครับมาแล้วครับดื่มน้ำดื่มท่าพักทานอาหารเรียบร้อยครับ เริ่มมีเสียงอีกแล้วครับคู่นี้มาแล้วนะครับ
คู่นี้แข่งเกมสิบห้าแต้มนะครับ
ไม่น้อยหน้าคู่ เชิดซันแบ็กแม็กแล้วก็บอลน้อย กับ กล้วยท่วมโลกแน่นอนครับคู่นี้นี่
ที่พร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ดีกรีไม่ธรรมดาครับ ศูนย์ต่อศูนย์มาดูวงเสิร์ฟ เอกชัยภูมิหรือเอกสารคามนะครับ อดีตเอกชัยภูมิปะทะเก่งมะขะเอ่อคู่กับเก่งมะขามครับ โกมลยกโอ้ยสวยครับลูกนี้โอ้โหกอเรีย
อีแซมไม่แต้ม
เตะไม่พลาดแล้วครับกอเรียครับ เตะดีมากครับ สกอร์ขึ้นนำนะครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับ มาดูวงเสิร์ฟที่พายุสังน้อยลิงลมอีสาน
ศูนย์หนึ่ง
ลิงลมอีสานว่าไง จวกเข้ามาโอ้โหกอเรียเปิดซ้ายดีครับโอ้โหยกโกมลโอ้โหยกตะกร้อครับโกมล
อีแซมไม่แต้ม
ยกนิ่งมากครับตะกร้อครับ โอ้โหโกมลครับนิ่งเหลือเกินครับ กอเรียก็ไม่ ไม่พลาดเลยครับถ้ายกแบบนี้ครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสอง เอกสารคาม ว่าไงลูกนี้ หลังเท้ามาโอ้โหกอเลียเปิดขวาโอ้โหกอโมโกมลครับ โอ้โหป้อนตะกร้อครับ
อีแซมไม่แต้มเป็นส่ง
โอ้โหตะกร้อไม่หมุนเลยครับ โกมล ยกตะกร้อดีมากครับ ยกตะกร้อนิ่งมากครับโกมล
สามศูนย์
สามต่อศูนย์ครับ โอ้โหตัดไปครับโกมลง่ายๆโอ้เอกปิ้นยกเข้ามา ลิงลมอีสานโอ้โห พายุสั่งน้อยครับ
ลำพูนได้แต้ม
ลีกชลบุรีครับ เตะลูกนี้ครับ กอมลนะฮะแอดมินขอบคุณมากครับ โอ้โห
สามหนึ่ง
ดูเกมเสิร์ฟกอเรียครับ กอเรียว่าไง กอเรียตัดไปเอาเอกสารคามนั่นยกซ้าย พายุสั่งน้อยโอ้โห เตะฉกาจฉกันจริงๆครับพายุสั่งน้อยครับ
ลำพูนได้แต้ม
เอาเลยครับ คู่นี้นี่ส สนามแตกอีกคู่ครับ เอาละครับสวัสดีสองร้อยห้าสิบแปด user ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เร่ง speed ความมันอีกแล้วครับคู่นี้
สามสอง
สามต่อสองครับ เอาเลยครับมาดูวงเสิร์ฟโกมล เอาละครับเจ้าเอกสารคามยกเข้ามาพายุสั่งมาโอ้โหเตะหนีบล็อกดีจริงๆครับ
ลำพูนได้แต้มเป็นส่ง
โอ้โห สุดยอดครับคู่นี้ สกอร์แต้มเท่าแล้วครับ สามต่อสามครับกล้วยเตะแล้วครับเตะแล้วครับ น่าเสียดายครับเจ้ากล้วยกับเจ้าบอลน้อยแพ้ไปนะครับ
สามเท่า
ว่า ผู้กองวัดว่าจะจัดอีกครับค้างคาใจครับ สามเท่าครับโกมลยกโอ้โห กอเลียโอ้โหกอเลีย
เอเซมได้แต้ม
ยกห่างนิดนึงกอเลียก็ยังเตะคล้องง่ายๆครับตรงนี้ ทำได้ดีครับ อันนี้รอบแปดทีมครับ เข้าไปสองแล้วครับ นี่คู่ที่สามครับ
สาม สี่
เอฟ ซี เตี้ยตายต่ำครับ จัดไปครับ สามต่อสี่ครับตัดมาโอ้โหปล่อยออกครับ
ลูกออก เอเซียมได้แต้ม
โอ้โหเอกสารคามวิ่งมาครับ เอาเลยครับโกมลครับ มีใครเข้าแล้วบ้างครับ
สาม ห้า
สามต่อห้าครับพายุสั่งน้อยลิงลมอีสาน เกาหลีเปิดโกมลยกเกาหลีโอ้โห แตะหนีได้ดีครับ
เอเซียมได้แต้มเป็นส่ง
เกาหลีครับ ทำดีจริงๆครับ มีใครเข้าบ้างครับ เข้าไปแล้วคู่แรกก็คือ ซูเปอร์แม็กและเชิดซันแบ็กครับแล้วก็คู่ที่สองตั้มสุรินกับเจ้าแฮกบางใหญ่ครับนี่แหละคู่ที่สามครับ
หกสาม
หกต่อสาม เกาหลีตัดไปโอ้โหพายุสั่งน้อยเปิดขึ้นนิดนึง โอ้โหติดเจียวโอ้ยโกมล โอ้โหไม่ทันครับลูกนี้
ลำพูนได้แต้ม
โอ้โห เตะดีทั้งคู่ครับคู่นี้นี่ คู่นี้ก็เป็นคู่มันอีกคู่ครับ น่าจะเจอกันรอบลึกๆนะครับ ไม่น่าจะเจอกันก่อนนะครับ
หก สี่
หกต่อสี่ครับ โอ้โหตัดไปครับโกมล เอกสารคามยกพายุสั่งน้อยโอ้โหเตะได้ทุก โอ้โหครึ่งสนามก็เตะได้ครับพายุสั่งน้อย
ลำพูนได้แต้ม
เตะดีจริงๆครับ โอ้โห โอ้โหครับคู่นี้ยังไม่พลาดทั้งคู่ครับ
หก ห้า
หกต่อห้าครับ
ลำพูนได้แต้มเป็นส่ง
พี่ชอบคู่นี้ พี่ชอบใครคู่นี้ ชอบทั้งคู่ครับ
หก
เอฟ ซี ของกอเลียหกเท่าครับ
เท่า
เอกสารคาม ตัดไปโอ้โหไม่ข้ามครับ
เอแซมได้แต้ม
อายุเราเตะไว้แห้งเลยเตะอายุเราเตะคล่องใจคล่องตัว
หก เจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ โอ้โหหลังเท้ามาปอเลียเปิดเข่าโกมลยกเกาเลียโอ้โห แต่ดีจริงๆครับกอเลียครับ
เอแซมได้แต้ม
ลูกถนัด จริงๆครับลูกนี้ครับ เอาละครับ
หก แปด
หกต่อแปดครับ เอกสารคามโอ้โหเปิดเข่านิ่งจริงๆครับโก โอ้โหกอเลียโอ้โห
ดี เอแซมได้แต้ม
โอ้โหโกมลครับ
เป็นส่ง
ยกช็อตให้กอเลียครับ กอเลียก็เตะเร็วจริงๆครับลูกนี้นะครับ โกมลนี่นิ่งเหลือเกินครับ
เก้า หก
เก้าต่อหกครับ มาดูวงเสิร์ฟโกมลครับ โกมล ตัดท็อปสปินไปโอ้โห เปิดครับพี่พายุสักน้อยเอกสารคามยกโอ้โห
เอแซมได้แต้ม
ลูกนี้ลุ้นมาครับ โอ้โห ก็ กอเลียวิ่งไปเอานะ เอาหัวรับเลยครับเมื่อกี้ครับโอ้โห นี่กับลูกหัวเลยครับเมื่อกี้นะครับ พี่พายุสังน้อยน่าจะแตะเบาๆแล้วมันโดน กอเลียครับ
สิบหก
ความยาวได้เปรียบอิหลีครับ ใช่ครับ พายุเปิด เอกสารคามยกโอ้โหติดเกี่ยวโกมลครับโอ้โหโกมล โอ้ยกอเลียครับ
ลำพูนได้แต้ม
พลาดเองครับโอ้โกมลโคตรเหนียวครับ โอ้โห สุดยอด โอ้
สำรอง
โอ้โหกอเลียครับ พลาดเองครับ โอ้โหนะครับคู่นี้มันเลยครับหนึ่งคู่ครับ
สิบเจ็ด
เสกกับท็อปจันไม่มาครับ พายุเปิดไม่ออกลากเล่นเอง โอ้โห
ดี ลำพูนได้แต้ม
เด็ดดีจริงๆครับพี่พายุสั่งน้อยครับ
เป็นส่ง
ลิงลมอีสานครับ
แปดสิบ
แปดต่อสิบครับ พายุสั่งน้อยเสิร์ฟมาโอ้โห กอเลียเปิด โอ้โหกอเลียครับ
ดี
โอ้โหเตะดีจริงๆครับ
เอสแอลได้แต้ม
โอ้โห มันอีกหนึ่งคู่เลยครับคู่นี้
แปด สิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ด เอกสารคาม
เอสแอลได้แต้ม
ภาพเสียงเป็นไงครับชัดเจนหรือเปล่าครับ
แปด สิบสอง
แปดต่อสิบสองพายุสั่งน้อยตัดมาโอ้โหกอเลี้ยเปิดไม่ออกลากเล่นเอง
เสีย ลำพูนได้ลูกรับตะข่าย เอสแอลได้แต้ม
โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
เอฟ ซี แอดมินครับ ขอบคุณมากครับซุปเปอร์โอมนะครับคุณซุปเปอร์โอมนะครับชัดเจนครับขอบคุณมากครับ ดึงภาพเข้าอีกแน่ ชัดเจนครับดึงภาพเข้า
สิบสาม
โอเคครับ
แปด
จัดให้ครับ
ลำพูนได้แต้ม ไปสำรองครับ
เป็นไงครับชัดเจนหรือเปล่านะครับ อยุธยาชัดเจนครับชัดเจนไหมครับโอเคนะครับ
สิบสาม เก้า
ขอบคุณมากครับ สิบสามต่อเก้าครับ มาดูโกมลครับ โอ้โหโกมลโอ้โหยังอยู่ครับเจ้าเอกสารคามยกมาพายุสั่งน้อยโอ้โห
ลำพูนได้แต้ม
เรียบร้อยครับถ้าไม่มีบล็อกนี่โอ้โหเตะหายแน่นอนครับ เอาแล้วครับมาดูวงเสิร์ฟเจ้ากอเรียครับ
สิบสาม สิบ
สิบสามต่อสิบครับ ขอบคุณครับข้างสนามชัดเจน จัดไปครับคุณซุปเปอร์โอมครับเชจัดไปขอบคุณมากครับ
ลำพูนได้แต้ม เป็นส่ง
โอเคนะครับภาพเสียงชัดเจนนะครับ ซูมให้แล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ มาดูคู่นี้มันอีกหนึ่งคู่ครับ
สิบเอ็ด สิบสาม
สิบเอ็ดต่อสิบสามครับ เอาแล้วครับพายุสั่งน้อยตัดมาเอากอเลียเปิดโกมลยกกอเรียโอ้
ออก
โอ้โห
ลำพูนได้แต้ม
ตะก้อออกครับกอเลียเตะออกครับโอ้โห เอาแล้วครับ พลาดแล้วครับกอเลียลูกแรกครับ
สิบสอง สิบสาม
สิบสองต่อสิบสามครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเอกสารคามเอกชันชัยสายตี เอกสารคามตัดมาโอ้โห
ดี
ลูกนี้เสิร์ฟเอสเลยครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับเจ้าเอกสารคามครับ
ลำพูนได้แต้ม
โอ้โห ลงเล่าชัดเจนครับเหมือนกันครับ จัดไปครับ ขอบคุณมากครับ สารคามชัดเจน
สิบสาม
อยู่เกาหลีเด้อครับผม
เท่า
โอ้พายุตัดมาโอ้โหกอเลียเปิด โกมลยกโอ้โหนิ่งเหลือเกินครับโกมลเอาติดบล็อกพายุสั่งน้อยครับ
ดี
โอ้โห
ลำพูนได้แต้ม เป็นส่ง
เอาเลยครับ งานหนักของกอเลียโกมลแล้วครับตอนนี้นะครับ โอ้โห มันอีกหนึ่งคู่แล้วครับคู่นี้นะครับ
อีกแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ โอ้โหเกมยโสโอเคครับจำได้แล้วครับเจ้าเกมยโสธรนะครับน้องชายนะครับ เก็บไปได้หลายตังค์นะครับเมื่อวาน
สิบสาม สิบสี่
สิบสามต่อสิบสี่ โอ้โหลูกออกครับ
ลำพูนได้แต้มสิบห้าสิบสามเกมกีฬาสนามครับ เกมแดน
เกมครับโอ้โห เซตแรกนี่ กอเลียโกมลแพ้นะครับเอก สารคามและพี่พายุสังน้อยนะครับลิงลมอีสานไปนะครับ ต้อง รอดูเซตที่สองครับ อุบลชัดเจนครับขอบคุณมากครับ ยโสก็ว่ากันไปครับยอมแล้วครับก็ว่ากันไปนะครับ ใครเป็น
สองที่พร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ผู้ชนะ คู่นี้เข้าชิงกับซูเปอร์แม็กเชิดได้ไหมครับ แอดมินได้ครับ เอฟ ซี แอดมินครับขอบคุณมากครับเจ้านนท์ร้อยท่าครับ โยกเข้าไปลิงลมอีสานโอ้โห ลูกนี้เหนือชั้นเลยครับ
ลำพูนได้แต้ม
หยอดเจ้ากอเลี้ยกระตุกเท้าไม่ทันครับลูกนี้นะครับ คิดหอดบันเลยครับผมอยู่ คำขุดคำขุด ขุดชุมคือกันครับโอ้โหใช่แล้วครับ นี่แหละครับขุดชุมครับ อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนาะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ
ศูนย์หนึ่ง
เสร็จแล้วทำไม เอฟ สิบห้า โหมันตัดออกมันจะดึกนะครับสองในสามครับพายุสั่งโอ้พี่พายุครับ
ออก
เตะออกเองครับ
ไอเสียงได้แต้ม
พี่พายุสั่งน้อยครับโอ้โหเป็นแต้มของกอริโกมลครับ สามร้อยยี่สามร้อยสามสิบหก user ครับฝากเป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพิ่มความมันระดับภาคหน่อยระดับ เอช ดี แล้วก็ระดับความมันคนภาคนะครับ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าครับ บ้านคำผักกูดครับไอโอ้โหจัดไปครับคู่นี้ น่าจะตัดออกมันน่าจะจะยาวเกินครับ โอ้ไม่ข้ามครับเอาแล้วครับ
ลำพูนได้แต้มเป็นส่ง
เหลืออีกกี่คู่ครับ คู่ต่อไปก็จะได้ คู่สุดท้ายที่จะเข้าสี่ทีมครับคู่นี้คู่ที่ ที่สามนะครับคู่นี้
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับเอกสารคาม เอกชันชัยสายตรี ตั้งเท้าไปโอ้โหกอเรียลากเล่นเองหลังคอร์ดโอ้โห กอเรียครับ
ลำพูนได้แต้ม
เปิดไม่ออกครับ เล่นไม่ได้ครับลูกนี้นะครับ อืมไม่อยากจะเชื่อครับ โอ้โหนะครับ รายการนี้รายการใหญ่นะครับ เอาเลยครับมาดูวงเสิร์ฟพี่พายุสังน้อยครับ
สามหนึ่ง
ลีกชลบุรีสามต่อหนึ่งตัดไปโอ้โหลูกออกครับลูกนี้เสิร์ฟออกครับ
ไอเสียงได้แต้ม
เอาละครับ อยู่ที่สามต่อสองครับตอนนี้ เอกสารคามครับ
สามสอง
สามต่อสองเอกสารคามวงเสิร์ฟจะเป็นไง เสิร์ฟไปโอ้โห
ดี
ลูกเสิร์ฟทำงานแล้วครับเอกสารคามครับ
ลำพูนได้แต้ม เป็นส่ง
เอกชัยภูมินะครับ อืม สุดยอดจริงๆครับ หรือเอกท่าขอนยางนะครับวิทยาคมนะครับ
สอง
สิบเก้าครับ
สี่
สองต่อสี่ครับ ตัดมาเอาพี่พายุเปิด เอกสารคามยก โอ้โหพายุสั่งน้อยครับ
ลำพูนได้แต้ม
โอ้โหลูกจะล้นครับยิงยาวเลยครับลูกนี้ เตะดีมากครับอืม สุดๆจริงๆครับลิงลมอีสานครับ มาดูเสิร์ฟเจ้าโกมลครับ
สอง ห้า
สองต่อห้าครับโกมลครับลูกเสิร์ฟครับ โกมลซีโอครับค่ายซีโอครับ ที่เสือแว่นครับ เอกสารคามยกขึ้นโอ้โหสุดยอดครับนี่แหละครับลูกค้างตัวเตะมาแล้วครับ
ดี ลำพูนได้แต้ม
ค้างตัวเตะโชว์แล้วครับตอนนี้ โอ้โห ลอยตัวอยู่ประมาณสองวิครับ
ก็สบองครับ
หนึ่งสองเตะครับ ยังเหมือนเดิมครับพี่พายุ ชลบุรีชัดเจนครับขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด user ครับ
สอง หก
สองต่อหกครับ ตัดมาเอาแล้วครับเจ้าเอกสารคามเปิดโยกเข้าไป โอ้โหค้างตัวเตะอีกแล้วครับ พายุสั่งน้อยครับ
ลำพูนได้แต้ม
นี่นะครับ
เป็นส่ง
ลิงลมอีสานครับ ลอยตัวเตะ ครับผมค้างตัวนิดนึง number one ค่ะครับผมที่หนึ่งเลยครับ ที่หนึ่งเลยครับพายุสั่งน้อยนะครับ หนึ่งในดวงใจของ อ่านะครับก็เชียร์กันไปแล้วครับ
เจ็ด สอง
เจ็ดต่อสองโอ้โหเสิร์ฟไปโอ้โหโกมลป้อนตะกร้อมาก็เรียโอ้โห
ไอแซมได้แต้ม
ไม่เหลือครับลูกนี้ โดดดีคือเกาครับแอดโอ้โหสุดยอดครับ อายุไม่ใช่ปัญหาครับพายุสั่งน้อยนะครับเลขสามอัพแล้วครับ
เจ็ดสาม
เจ็ดต่อสามครับ เอกสารคาม เจ็ด เสิร์ฟไปโอ้โหไม่ข้ามครับแจกแต้มของลูกนี้เจ้าเอก
ไอแซมไม่แต้ม
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับกอเรียโกมลนี่ เบียดมาห่างครับ เอาแล้วครับ
เจ็ด สี่
เจ็ดต่อสี่ พายุสั่งน้อยเอาแจกแต้มอีกแล้วครับ สองลูกรวดเลยครับ
ไอแซมไม่แต้มเป็นส่ง
โอ้โห เอาแล้วครับ
ห้า เจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับมาดูเสิร์ฟโกมลครับ โกมล ยิงไปทางไหนพี่พายุแล้วเปิดเขา เอกสารคามตามยก พายุโอ้โหขางตัวเตะครับพายุสั่งน้อยครับ โอ้โห
ลำพูนได้แต้ม
โอ้สดจริงๆครับพี่พายุครับ
ก็สมัง
<laughs> โอ้ค้างตัว ค้างตัวแล้วก็ม้วนแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับห้องเมียน้อยชัดเจนครับจัดไปครับ ห้องเมียน้อยมีกี่คนครับ
ห้า แปด
ห้าต่อแปดครับ อำเภอมหาชัยชัดเจนครับจัดไปครับระวังโควิดกันด้วยนะครับทุกวันนี้ อันตรายครับยก โอ้โหอีกแล้วครับพายุสั่งน้อยโอ้โห
ลำพูนได้แต้ม
เตะดีมากครับ ลำไรลำไรแล้วครับ พี่แอดมินครับไม่เห็นเตยซัมติง เบิ้ลช่วงนี้ในรายการใหญ่มีโกมลกอเรียค่ายซีโอปานเพชรไม่มีตัวยก ก็ผู้ใจ
ห้าเก้า
อันนี้รอบแปดทีมครับนะครับ ก็อยากให้เตยซัมติงแหละครับมาเตะคู่ครับ
เอาครับ
รอบแปดทีมครับนี่ถ้าใครชนะก็เข้ารอบ รอบสี่ทีมครับถ้าพูดตรงๆนะครับผมก็อยาก ดูบอลน้อยอีกนะครับ บอลน้อยนะโอ้โหกับเจ้ากล้วยทอมโลกเตะ
ห้า
มันมากครับเมื่อกี้นะครับ
เก้า
เดี๋ยวไปดูทางช่อง ย้อนหลังนะครับคลิปย้อนหลังนะครับแอดมินริชาคนรักตะกร้อนะครับ YouTube ยกเข้าไปพายุสั่งน้อยโอ้โหขางตัวอีกแล้วครับ
ลำพูนได้แต้ม
ขางตัวเป็นว่าเล่นครับ
เป็นส่ง
หนึ่งวิสองวิเองนะครับ โอ้ เดี๋ยวค้างตัวสามวิให้ดูครับที่พายุสั่งน้อย เริ่มโชว์แล้วครับ แต่น้อยข้างตัวโดนได้บัดเนี่ยขัดแต้มขาด
แม่น
แต่เบิ่งนะครับเออ
ก็
เออครับผม
ทำกันเฮ็ดแต่แล้วเฮ็ดได้นะ
สิบห้า
แล่นขึ้นไป
ครับ
ร้อยโตเสยเปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศนะที่ว่าเขาก็สิลงเตียงแม่น
ครับ ครับผม ตัดไปโอ้โห กระดูกดีเพราะว่า
อีเซนได้แต้ม
กระดูกดีเพราะว่าเตะเตะเตะเอาตังกันบ่อยร้อยเอ็ดผมถ่ายประจำเนี่ย ดูกดี ได้เสียกันเยอะ ครับ ครับ
ว่า ว่าได้ย่านเลยว่า
สิบหก
บ่อยถามมัน
ใจใจได้หมดแล้ว
ยังเล่นแค่ตีบ่ว่าถาม
เรียนเรียนคือเราครับใกล้ตีเราพายุ
ลำพูนได้แต้ม
เตะได้ทุกจุดของสนาม อุบลกอเลียคือไปเตะไกลแท้แหละครับ เอสโซน่าจะมีสปอนเซอร์สนับสนุนมานะครับ
สิบเอ็ด หก
สิบเอ็ดต่อหกครับ มาดูวงเสิร์ฟเจ้าเอกสารคามอุ้ยเอกเสิร์ฟดีมากครับ เจ้าเอกสารคามตัดไปโอ้โหปล่อยออกครับ
ออก
โอ้โห เจ้าเอกประท้วงดีอย่างเดียวครับยังไงก็ดีไว้ก่อนเลยครับ
เฮียแซมได้แต้ม เฮียส่ง
มาดูวงเสิร์ฟเจ้ากอเรียครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ กอเรีย โอ้โหลูกนี้โอ้เสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้โห
เฮียแซมได้แต้ม
กอเลียครับ สุดๆจริงๆครับลูกนี้ เจ้าเอกต้องยอมครับ เจ้าเอกหลงครับเมื่อกี้นะครับนึกว่าจะเสิร์ฟท็อป
ส่งตะกร้อผู้ช่วยครับลำพูนขอเวลานอก
ท็อปยิงเขา ยัดตัวครับลูกนี้โอ้โหหลังเท้าปั่นลงหน้าเน็ตโอ้หลงครับเจ้าเอกยิ้มแย่ๆแล้วครับ โอ้โห ต้องให้เลยครับต้องให้เลยครับลูกนี้นะครับเหลี่ยมเดิมพันมาแล้วครับเจ้ากอเลียครับ ไม่ออก เออไม่ออกเลย <laughs> ตักไม่ขึ้นดีแล้ววิ่งรับอ่ะ เออใช่ใช่ใช่เขาเสิร์ฟดีเราวิ่งตักไม่ทันเฉยๆ
หมดเวลาแล้วครับจำที่ ทีมเฮียแซมขอเป็นตัวผู้เล่น
บอกพี่พายุสู้ๆหน่อยค่ะแอดครับผมนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ครับ มาดูเสิร์ฟเอ้าเปลี่ยนเจ้ามอสของ
แปด สิบเอ็ด
มอสของแปดมาแล้วครับนี่มอสสวนกุหลาบ โอ้โหเอ้าเจ้ามอสจะจะเสิร์ฟปั่นหัวนี่ครับลูกนี้
ลำพูนได้แต้ม
โอ้เจ้ามอสลงมาแล้วครับมอสยโสธรครับ หรือมอสสวนกุหลาบ
แปดสิบสอง
แปดต่อสิบสอง เอา ลูกนี้เอาอีกแล้วครับ โอ้นะครับจะเล่นเจ้า
ลำพูนได้แต้ม
จะเล่นเจ้าเอกครับ
เฮียส่ง
แต่เจ้าเอกรู้ครับลูกนี้โอ้โหจะจะจะย้ำครับ โอ้โหครับจะย้ำครับโอ้โหกอเลียครับ โอ้ กอเลียจะย้ำครับ
สิบสามแปด
สิบสามต่อแปด โอ้โห มอสยก ต่อเหลียโอ้โหไม่เหลือครับลูกนี้
เฮแซมได้แต้ม
พายุสังน้อยครับ ขึ้นบล็อกไม่ทันครับลูกนี้ เป็นแต้มดีของเจ้ามอสและเจ้ากอเลียไปครับ เสิร์ฟดีจัดเลย ที่เมื่อกี้โอ้โหสุดยอดครับ
สิบสาม
แต่เจ้ามอสยังแน่นครับ
เก้า
สิบสามต่อเก้าครับ ย้ำไปโอ้โหเปิด โอ้โหลูกนี้ครับ กอเหลียเตะดีจริงๆครับ
ออก
โอ้โห แต่ก็ดีถือออกอย่างนี้ อ๋อผมแนมไม่ทัน ดูไม่ทัน
มาน้ำก็
ครับ
มา
อีกแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
สิบสี่เก้า
สิบสี่ต่อเก้าครับ ไปเจ้ามอสโอ้โห ยกเข้ามากอเหลีย
เอแซมได้แต้ม
กรกฎกมลภพโอ้โหเตะดีจริงๆครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
เตยซัมติงกอเลียเตยเล่นเป็นตัวยกให้กอเลีย เป็นตัวทำเจอกับ เก่งบอลน้อยมาขาม ผมว่าค่ายวันมาขามแพ้ชัวร์ครับแอด
สิบ สิบสี่
ก็ว่ากันไปครับ โอ้กอเลียตัดมาโอ้พี่พายุเปิดโยกเข้าไปต่ำนิดนึง โอ้ติดโย
ลำพูนได้แต้มสิบห้าสิบเกม
เกมแล้วครับ
กีฬาเส้นหลังครับ
เอกสารคามนะพี่พายุสังน้อยนะครับชนะ
ผลการแข่งขันเซตที่สองตำรวจลำพูนชนะสิบห้าสิบสรุปผลการแข่งขัน
เจ้ากอเลียและก็
ตำรวจลำพูนชนะสองต่อศูนย์เซตนักกีฬาสนุกครับ
เจ้า มอสเจ้าโคมนนะครับสองเซตรวดครับ สุดมันจริงๆครับ เชิญชมคู่ต่อไปได้เลยครับ